สวัสดีครับและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Survival Zone แม่ ในที่สุดนะครับผมวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่ผู้แพ้จะต้องถูกลงโทษโดยบทลงโทษของเราก็คือ แต่งหน้าอีหยังวะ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  คนแพ้จะต้องโดนแต่งหน้าเป็นชินจังนะครับผม โดยคนชนะจะต้องแต่งหน้าให้นะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าหน้าตาของคุณบีจะออกมาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วให้พูดคำว่า พร้อมครับผม แม่ เสียงคนดูไม่ดังเลยครับผม ขอใหม่ครับ พร้อมครับผม โอเคครับผม งั้นไปรับชมบทลงโทษกันเลย
ครับผมแล้วเข้าสู่ช่วงบทลงโทษนะครับใน
คลิปล้น Survivor Zone
เฮ้ยทำไมอ่ะดูว่าดูไม่แบบสนุกเลยอ่ะ
ลืม เอาไม่หนุกอ๋อทำไมไม่หนุก
ดูแบบว่าไม่เหมือนในกล้องเลยเนาะทุกคนเนาะทำมันเขินอายทำเป็น อย่างนู้นอย่างนี้ตอนอยู่ในนั้นไอ้แค่นี้นะเจ๊จะนู้นจะนี่โอ๊ย ก็ได้เวลาที่เราจะมาลงโทษบีกันแล้วนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
<laughs> หลับตาครับ ขอดูรูปชินจังก่อนนะ ชินจัง ให้หลับตาแอบดูอีกอันแน่ search รอเลย <laughs> search ไม่ให้เลยอ่ะ ชินจัง
มันก็เหมือนกันนะชิจังจะหาทำไม
โอเคได้แล้วอยากมาดู โอเคอันดับแรกเราต้องทำคิ้วก่อนนะครับชินจังนั้นมีเอกลักษณ์ที่คิ้วนะฮะหลับตาสิครับ ทุกคนรอดูศิลปะของผมได้เลยนะฮะเริ่มจาก หาอะไรมาเสยผมไปดิเดี๋ยวก็เขียนนั่งผมเลย มาเริ่มจากส่วนสำคัญที่สุดคือคิ้วนะครับ หลับตาที่จะมาดูแอบดูรูปอ่ะดูดิบอกว่าห้ามแอบดูห้ามแอบดู โอเค
คิ้วเลยสูงขนาดนั้นเนาะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมันดูไม่ค่อยติดเลยอ่ะ แต้มน้ำลายนิดนึงก็น่าจะติดแล้วแหละ เหมือนมันอ๋อมันต้องเขย่า
คิ้วเลยสูงขนาดนั้น
ใจเย็นดิค่อยๆรอให้มันเสร็จก่อนดิเนี่ยไม่ยอมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบยังไม่เห็นเลยว่ามันสวยไหมอะไรก็บ่นแล้วนิดนึงนะมันเหมือนสีดำสีแดงมันยังไม่เข้มพอ
หน้าเขาไม่ใช่กระดาษนะเฟ้ย
อันนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อย
ใช้ของอะไรแพงกว่า
ที่เธอให้มาแหละ เขาว่ากันว่าแต่งหน้านี่เหมือนศิลปะเลยเนาะ โอเคข้างแล้วอีกข้างหนึ่งต่อไปหันกล้องอย่ามองหันไปหากล้องหัน หนึ่งข้างมา อีกข้างหนึ่ง โอเค ถือว่าเดี๋ยวดิหัน นี่ยังไม่หมดแค่นั้นครับมีไอที่มันเป็นแบบที่มันเป็นขาวๆว่ะโปะให้มันเป็นสีเนื้อเขาจะโปะให้มันเป็นสีเนื้อครับ อะไร ยิ้มอะไร
อ๋อสีเนื้อเหรอ
แบบให้มันเป็นสีเนื้อ
คอนซีลเลอร์ค่ะ
โอเค มาต่อไปขั้นตอนต่อไปครับ หลับตาครับ โอ้ทำไมไม่เห็นดีเลยอ่ะ
ไม่เห็นดีเลยต้อง1,000 กว่าบาท
จริงเหรอโอ้ใช้ซะเหลือร้อยเรียวแล้วอ่ะอันดับเดี๋ยวนะคือเราต้องทำให้ตัว คิ้วอ่ะเหมือนกับสีเนื้อก่อน หลับตาไป
เธอจะลบคิ้วเขาเหรอ
<laughs> ต้องมีความแบบชินจังไม่เห็น
เธอสร้างคิ้วใหม่ให้เขาแล้วลบคิ้วเขาเหรอ ฮะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งด่วนสรุปดิ สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ไม่ว่า ผ่านมากี่ปี ฉันก็ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ รับบทคนโดนลงโทษ
โอเคแล้วก็ใช้แป้งใช่ไหมเพื่อที่จะโปะให้หน้ามันเป็นสีเดียวกับหน้า
อ่ะเดี๋ยว ถ่ายใช่ไหมโอเค ถ้าไม่ถ่ายนี่เสียเรื่อง ยังไม่เปิดฝาเลย
นี่มันของใหม่เลย
ก็ของใหม่นะสิ
ว้าว มันจะไม่เปียกใช่ไหม
เปียก
ทำไง
อะไรมันได้มันทับได้
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอเคหลับตา เราต้องทำให้ตัวไอเนี่ยมันเนียนไปกับ นั่นนะครับ หันนะ
เออออกไปข้างนอกปะเนี่ยวันเนี้ย ฮะ
ไปดิไปอย่างนี้แหละ
ไปข้างนอกด้วย
อย่าพึ่งนะอุ้ยมันดีเหมือนเงี้ยเธอ อะไรปะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ทุกคน เป็นอย่างเงี้ยเห็นปะมันดำๆอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจริงเหรอ
ไม่เป็นไร
เอาจริงพึ่งยังไม่เสร็จเดี๋ยวเพื่อน เอาล้างออกได้ไหม ก็เลยบอกไม่เป็นไรอ่ะโปะรวมกันอ่ะก็ตอนแรกก่อนนั้นเนี่ยที่ผมไม่เป็นไรอ่ะส่วนใหญ่ที่เครื่องสำอางแพงแพงเพราะไอ้นี่หรือแพงเพราะไอ้นี่
ไอ้นี่ถึงจะแพงอันนี้แพง
อันนี้อ๋อโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรค่อยหาใหม่รับปะ
ให้ซื้อใหม่
ไม่ค่อยซื้อค่อยไปซื้อใหม่ เธอไปซื้อเองดิ โอเค มาต่อไป ตามด้วยนี้ครับชินจังมันจะมีคิ้วใหญ่อ่ะจับสิจับสวมไปดิ จับไว้ชินจังมันจะมีไม่ได้คิ้วเดียวนะครับหลับตาไป มันจะมีแบบอย่างนี้
อืม
จริงจังมันจะมีแบบอะไรอย่างงี้ด้วย
อืมอืม
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
อะไร <laughs> อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ เดี๋ยวอันนี้มันไม่ค่อยติดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอันก่อน ต่อไปชินจังมันจะมีโอเคอ่ะ
อืม
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไรเธอทำอะไร
ก็จะวาด
จะมาตรงไหน
ปากไง ข้าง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 ล่างไม่ต้องปาก หลับตา เป็นอะไร มันต้องเป็นชินจังเธอ หลับตาหลับตาทำปากดีๆ ทำไมต้องปากสั่นด้วย นี่เฉย เย้
อืม
อะไร เหยียบพึ่งโอ้ย
ชินจังไม่มีหนวด
ไม่ ไม่ใช่ มันเป็นปากเอานิ่งๆศิลปะเธอไม่รู้จักต่อไปก็สีแดงเนี่ยไหน โอเค เฮ้ยเธอหลับตาเห็นได้ไง ทำไมสภาพมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ซื้อใหม่เหรอ
อ่ะ หลับตา
ซื้อใหม่เหรอ
ไม่ หลับตาดิ ทำหน้าดีๆปาก โอ้โห ทำไมสีมันแบบมันบางอ่ะ มีสีที่มันเข้มกว่านี้ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเอานี้ให้เสร็จก่อน เมื่อยเหมือนกันเนาะการทำอะไรพวกเนี้ยการแต่งหน้าการอะไรเนี่ยจริงๆแบบ
เมื่อย
เธอไม่เมื่อยเหรอเวลาเธอแต่งหน้า นี่เขาแต่งแป๊บเดียวเขาก็เมื่อยแล้วเนี่ย เธออย่างแหงนไปดิ ทำปากดีๆนะก็ทำอะไรผิดป่ะเนี่ย
ผิดตั้งแต่ต้น
โอเคต่อ หลับตา
ทำไมต้องหลอกบอก
ก็จริงจังหลับตาก็เขาพิธีกรเขาบอกว่าแต่งหน้าแล้วหลับตาเขาพูดอยู่ อ่ะเงยหน้าแล้วก็ผมเนี่ยปัดไปดิเงยหน้าหน่อยเงยหน้า โอเค อุ้ยนี่สีแดงสดจัง อุ้ยอันนี้เขาว่าดีนะเนี่ยเธอเครื่องสำอางเนี้ย
สปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
ไม่รู้อะเธอได้สปอนเซอร์ปะ เฮ้ยเขาว่าอันนี้เป็นลิปสติกที่สีสดดีจังเลยอะ สวยอะอันเนี้ย ทาไปไหนก็แบบอุ้ยผู้หญิงคนนั้นช่าง
จริงเหรอเขาจะได้ทา
จริง ผู้หญิงคนนี้ช่างแบบใช้ลิปสติกได้แบบสดมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เกือบเข้าฟันแล้วอยู่นิ่งๆดิ ต้องแบบเก็บรายละเอียดนิดนึง
มันเหนียว
ลิปสติกมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
มันเหนียวอ่ะ
นิ่งไว้นิ่งไว้โอเค เหลืออีกจุดหนึ่งก็คือแก้มจะทำสีแดงๆอ่ะ คือแบบมันเป็นแป้งๆใช่ไหมเป็นฟุ้งๆ
อืม อันนี้เป็นเหมือน บอกไม่ถูกเป็น cushion อ่ะ
เงี้ยครับเงี้ย
อืม
ต่อไปอันนี้นะครับสีแดง
แต่มันเป็นน้ำนะ
แล้วทำไง
ก็ปะเลย
พร้อมยัง
อืม
อ่ะครับตา ไม่เห็นมันแดงเลยวะ
นี่จกให้มันจะหมดแล้วอะดิ
เนาะ
เนี่ยจกนี่เลย
อ๋อมันต้องกดลงไปเหรอมันเป็นอ๋อเป็นน้ำเหมือนหมึกเหรอ
อืม อืม
อ๋อเราก็นึกว่าเป็นแป้งกระโถ เออได้แล้ว เดี๋ยวมันคือจะปาดให้มันแดงเฉยๆไม่ได้มันต้องมีความแบบ layer ด้วย แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจากเข้มแล้วค่อยๆไปอ่อนอะไรเงี้ยมันต้องมี layer อย่างนั้นด้วย
มีแฟนเมื่อพร้อมนะคะ
โอเคอีกข้าง
เห็นเป็นตุ๊กตาหรือไง
อีกข้าง เดี๋ยวนึงมันต้องความแบบ <laughs> มันต้องความแบบว่าเกลี่ยนิดนึงเอานึง เอาหน่อยขอเกลี่ยหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะแบบนี้ไม่ได้แบบนี้มันไอ้นี่ไป
หมดแน่ๆเลย cushion ปากวันละนี้
มันต้องอย่างนี้ มันดูแบบธรรมชาติเมื่อกี้แบบมันดูเป็นดวงดวงเลย นิ่งไว้ เธอนี่เขาเกิดมาเนี่ยเขาไม่เคยแต่งหน้าเลยนะเว้ยแล้วครั้งเนี้ยเขาแบบ เขารู้สึกว่าการแต่งหน้ามันก็ดูเป็นศิลปะดีนะ
เธอ เมื่อเขาแต่งหน้าไปดูคลิปเก่าๆแต่งหน้าเขาอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเหลืออีกนิดนึงโอเคอันนี้แก้มได้แล้ว
เขาตัดผมให้ไหม
ไม่เอาเขาตัดมาแล้วมา ต่อไปเหลืออีกจุดหนึ่งนะฮะ โอเคมันต้องมีความแบบมันมีคิ้วบนคิ้วล่างด้วยชินจังอ่ะ เหมือนมันขาดอะไรไปเว้ย ทุกคนว่ามันขาดอะไรครับ
มันจะขาดอีกเหรอ
รู้สึกมันยังไม่ได้ชินจังมันต้องมีทรงผมแบบชินจัง
พอเร็วมั้งเธอมันชินจังแล้ว
ต้องวาดตรงนี้ด้วยปะ
พอแล้ว
โอเคครับตะแดนชินจังจอมแก่นตอน ตอนอะไร ตอนอะไร เอาตอนหนึ่งตอนอะไร
ตอนแต่งหน้า สไตล์ชินจัง
โอเคเอาละแล้วรูปนี้คือรูปต้นแบบนะครับ เห็นไหม โฟกัส
ว้าวเขาตกใจเขาตกใจตัวเอง เขาไม่เปิดกระจกเลยเขาตกใจเขาเห็นหน้าตัวเอง เขาเห็นหน้าตัวเองในนั้น
ไหน
เขาตกใจ
ชินจังจอมแก่นตอน
แม่ ไม่ไหว
เดี๋ยว
แย่มาก
ไหนขอลองดิ
เธอ
เออโคตรได้เลยอ่ะ
ดูเด็กแคบไป
เหรอ มองกล้องดิ
อะไรเนี่ย ขับอะไรเว้ย
ทำหน้าจริงจังดิทำจริงจังดิ ไหนรวบผมดิ อุ้ย
ไม่เอา
เธอน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไหนรวบผมดิ
ไม่
ไม่เขาอยากเห็นตอนที่แบบว่าพอแบบเดียวเรารวบผม เออ
เหมือนเธอเคยเห็นมาร์กปากปะ แผ่นมาร์กปากอะแปะไว้อะ อะไร แล้วคิวหายไปไหนเนี่ยคิวเขาหายไปแล้ว
เดี๋ยว ในคลิปในนี้มันแบบปากเธอมันใหญ่มากอ่ะมันเหมือนที่เขาดู TikTok อ่ะที่แบบเป็นคนปากแบบที่เขาไปสักปากหรืออะไรไม่รู้ว่าอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้วดูคิ้วเขาหายไปไหนเนี่ย
นี่ปิดไฟก่อนเขาหลอนไม่ไหวแล้วเออค่อยดีขึ้นอ่ะปิดคลิป
ไม่ดี โอเค เขาว่าต้องแกล้งพิธีกรแล้วล่ะ
เออพิธีกรเหมือนมันแกล้งเราเลยนะ
ทำให้เราทะเลาะกัน
จริงจริง
คอยดูนะ
อือฮะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายติดตามกันที่ซีซั่น2นะคะ
เห็นไหม คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์บอกว่าอยากดูอยากให้มีอีกไหมอะไรเงี้ย
คอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้มีอีกไหมอะไรเงี้ย
อย่าพูดตามดิ
เดี๋ยวพูดตามดิ
ขอโพสแบบจริงจัง จริงจังโพสท่านี้ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่เคยเห็นจริงจังเป็นผู้ชาย ใช่เหรอมีเหรอ ใช่เหรอ ไม่เคยเห็นจริงจังโพสท่านี้เลยเอาแบบที่แบบคุ้นที่สุดอะที่คนเขาคุ้นที่สุดอะ เออพูดตรงปะตอนนี้เหมือนเธอลิ้นจุปาก <laughs> ตอนเธอหุบปากอะเหมือนลิ้นจุปากอะ เนี่ยเหมือนลิ้นจุปากอะ
พอแล้ว
โอเคโอเคเอาปิดคลิปปิดคลิป
<laughs> เป็นไงกันบ้างครับผม กับบทลงโทษ คนดูชอบกันไหมครับ ถ้าชอบเม้นเดี๋ยวนี้เลยครับผม เม้นเลยครับว่าชอบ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 อยากดูอีกอยากดูอีกอะไรอย่างนี้นะครับผม เม้นเลยครับผม โอเค การแข่งขันก็เหมือนกีฬานะครับผม มีรู้แพ้รู้ชนะ แล้วก็รู้อภัยนะครับผม อย่างน้อยผมว่าก็น่าจะทำให้ทุกคนยิ้มได้กันนะครับ ไหนใครไม่ยิ้ม ยิ้มเดี๋ยวนี้เลยครับผม ยิ้มสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดรายการนะครับ ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผม รวมถึง 10 คนทั้งซ้ายและขวาของผมด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับคลิปของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมมาให้เล่นกันอีกนะครับผม สุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนเลยครับผม ขอบคุณมากๆครับ และรอดูซีรีส์ใหม่ๆ หลังจากนี้ได้เลยครับ บอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม บุยบุย